โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ใน episode ที่ 9 ของเรานะครับ ซึ่งมีความยาก แบบมากๆเลยนะครับ มาครับลูกค้าท่านแรกสั่งเป็นบรอกโคลีชีสแล้วก็ ต้องการเป็นอันนี้ชีสบรอกโคลีเอาไปผัดก่อนเลยนี้ชุบแป้งทอดนะครับพริกหยวกชุบแป้งทอด ไก่เอาไปย่าง กาแฟ2แก้วเสิร์ฟไปจ้า ลูกค้านี้เอาเป็นชีส2ท่านเลยนะครับบรอกโคลีเสิร์ฟด้วยชีสนะครับแล้วบรอกโคลีนำไปสับไก่นำไปเสิร์ฟ นะครับแล้วก็เสิร์ฟด้วยชีสบรอกโคลีแล้วก็กุ้งเผา มีชีสกาแฟกุ้งโอเคดีมาก ลูกค้าท่านต่อไปเป็นต้องการเป็นบรอกโคลีกุ้งชีส เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟทั้งสองท่านนะครับเอาไปกินเลยทั้งสองท่าน โอเคพริกหยวก ดีมากพริกหยวกเอาไปสับชุบแป้งทอด กุ้งก็ต้องนำไปชุบแป้งด้วยนะครับแต่ว่า ยังเสิร์ฟไม่ได้ครับ พริกหยวกกุ้งชุบแป้งทอดมีอยู่2ท่านนะครับ โอเค แล้วก็พริกหยวกก็มีอยู่2ท่านนะครับพริกหยวกชีสกาแฟ พริกหยวกชีสกาแฟเอาไปเสิร์ฟกุ้งแล้วก็บรอกโคลี นะครับจะเสิร์ฟกุ้งธรรมดาก่อนแล้วก็กุ้งทอดแล้วก็บรอกโคลีผัด ตามด้วยพริกหยวกอันนี้ก็โอเคอยู่ กาแฟ2ท่านเอาไปเสิร์ฟเลยครับ ตอนนี้ได้กุ้งตามด้วยชีสซอสนะครับผมกุ้งก็ต้องนำไปชุบแป้งทอดแล้วก็บรอกโคลีนำมาสับ ให้เรียบร้อยนะครับกุ้งนำไปทอดบรอกโคลีนำไปผัดพริกหยวกได้แล้วเสิร์ฟพร้อมกับชีสนะครับ ไก่ กุ้งมีทอดอยู่เมนูเดียวนะครับแสดงว่ากุ้งก็ยังขาดอยู่ อีกหนึ่งนะครับ กุ้งได้แล้วนะครับเสิร์ฟด้วยกาแฟแล้วก็ตามด้วยชีส เลยนะครับกาแฟไปเสิร์ฟไก่เสิร์ฟต่อด้วยกาแฟกุ้งเอาไปทอดบรอกโคลีนำไปสับ ให้เรียบร้อยนะครับบรอกโคลีสับเสร็จแล้วก็นำมาเอาไปผัดให้เรียบร้อยนะครับเราเอามาพักไว้ก่อนนะครับสำหรับที่ตรงนี้ โอเคแล้วครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อด้วยชีส ซอสชีสของเรานั่นเอง โอ้ เย้